่อไปนั่งให้สบายสบายวางข้าวางทางให้สบายแล้วมือขาฟ้าทับขาท้ายมือฟ้าทับมือท้ายทางกายสบายเมืม่อกายจะสบายแล้วนี่เราคววางดวงใจของเรานอนกับ่อไปภายในนี่แล้วลงมือทำ่านฟังแต่ก่อนท่าน ทำไปพร้อมอันนี้เราเราไม่ฟังแต่จะยินได้ฟังจำว่าอันนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นแล้วนนสำคัญเราเข้าใจสำคัญเราได้เราพูดแล้วเราพูดได้แล้วว่าเราได้เราดูตัวจรนงดิเราอยากคนทุกข์เราอยากได้ความสุขความสบายเราอยากคนทุกข์ ผู้ที่ไม่เคยทำผู้ที่เคยทำแล้วก็น,นึกคำภาวนาของตอนผู้ไม่เคยก็ให้นึกว่าคุณทั้งหมดรวมแล้วคุณพอาพุทธเจ้าอยู่ในใจพระธรรมอยู่ในใจพระรีาสงอยู่ในใจให้เชื่อมั่นลงแล้วก็ให้นึกคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธเลือกติ ธมโมสังโฆในใจของเราพุทธโธธัมโมสังโฆสามคนแล้วให้รวมมาแต่พุทธโธพุทธโธคำเดียวรับตากับตากฟนะ้าลิ้นกำมิตกระดิกให้ลึกเข้าในใจลึกและลึกเพื่อให้ได้เราจะรู้เวลานี้นะตัวเรา อยู่ในสันน้นใดในพบมันใดพบมันอยู่สามเส้นกามาภพรูปประภพอารูปประภพดูสิมันเป็นอย่างไรจริงเลยว่ากามมาภพรูปประภพอารูปปรภพนี่ที่อยู่ของโลกทั้งสามกามัโลกรูปประโลกอรูประโลกมันพบเนี่ย เป็นพบที่อยู่ของเราอันนี้ในกามาภพนี้เน่นึกดูในเทชรโดที่อยู่ของเราเมื่อจิตของเราตั้งอยู่ที่รู้ตรงไหนแล้วเราจะรู้จักกับของเราเมื่อจิตของเราตั้งระลึกพุทโธความรู้สึกอยู่ตรงไหนแล้วตั้งสติไว้ตรงนั้น อย่าส่งไปข้างหน้ามาข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างตั้งเฉพาะทำกลางอันที่รูอ้อยู่นั้นเออนี่อะเจ็ดข้างเรามันดีแล้วไม่ดีรู้จักตรงนี้มันไม่ดีก็รู้จักตรงนี้วานนี้ก็รูเปียบแล้วเหมือนกันในช้างก็ต่างเขานี่ก็เราทำสมาธิ สม,มาธิคือจิตตั้งมัน่นสร้างก็ตั้งเขากัในใดก็ตั้งแล้วก็ก็มองดูข้างหน้าข้างหลังเอาระดับจับดูมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันเอียงเองียงในทางไหน,นเขารู้จักไปเอียงเองียงเขาก็หักขึ้นมาหักแล้วเขาก็ตั้งเขาก็เล่นดู จนมันเที่ยงต้องเขาฟังว่ามันแน่นนี่เลยสีตีภูตังเราประเด็นนี้ก็ตัง้งมันเป็นของเที่ยงวิญญาณของเรามันในเที่ยงวันนี้ยังมันเที่ยงไม่จะจะเกิดปฏิานได้เดองมาเตยงานหอ้มันเที่ยงมันนองออกไปทางไหนมันเข้าทางไหน นี่ที่เอาค้องตรงไหนคาตรงไหนให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นไม่ใช่ที่นั่งรับตาเฉยเฉยอย่างนั้นดูจิตของเรานี่มันหลงอะไรมันคล้องอะไรมันคาอะไรนี่ให้รู้จักนี่จิตของเราท่องเที่ยวอ,อยู่ในกามภพ กามาภบนี้มันแบ่งเป็นสองในคือจิตอยู่ในลูกในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสอารมณ์ทั้งหลายต่างๆนี่จิตของเราค่องเที่ยวอยู่นี่าดูถทะใ,ในกามาภบนี้แบ่งเป็นสองในนะ,ะแบ่งเป็นอาบายภูมินึงแบ่งเป็นสักกามาวาจรนอันหนึ่งนั่นดูถทะ มันเป็นอบายภูมิเป็นยังไงเคยจิตของเรามาันเสาหมองจิตไม่ผ่องใสจิตวุ่นวายจิตเดือดร้อนจิตทะเยอทยานจิตดิ้นร้อนจิตกระวนกระวายทุกยากนะนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะแล้แลมาตั้งคำหนึ่งถึงอดีตอนาคตศให้ดูนั่งปัจจุบันเดี๋ยวนี นี่ละเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นละมันไปอบายภูมิทั้งสีใั้ากันนะพิจรารณาอันนี้เมื่อจิตฟังเอาแบ่งไปสักกามาจอนสวรรค์มันเป็นยังไงอินเราผ่องใสมันดินไม่ดินลนไม่กระวนกระวายมีความสุขความสบายออกสบายใจ จิตนั้นไม่ได้วุ่นวายสบายนี่ดูเอาเท่อันนี้เมื่อดับขันไปก็ไปสวรรค์รู้จักสวรรค์ก็คือความสุขความสบายอะไรสุขสบายดวงใจเราสุขดวงใจเราสบายฟังดูที่ยางว่าให้ฟังแล้วมันเป็นอย่างนี้อันนี้จิตพ้นจากเอ ตามาพบคือจิตนั้นมันไม่ได้ไปจดเอาในรูปในเสียงในกลิน่นในรสในนอกภายนอกมันเห็นแต่ภายในพอมาเหลือแต่รูปเห็นแต่สังขารร่างกายเหล่านี้เบื้องบนเบื้องล่างด้านกว้างสถานกลางมีแต่เด็กายของเรานี่มีตนนัวนี้ที่เจริณาสิ่งเรานี่ย่อ มีอาจาปริยนโตมีนังหุ้มอยู่เป็นที่สรอาโครโรณาปกาไราสาสุจินโนสินงเล่านี้มันเต็มไปได้วยของไม่สะอาดมีประกันต่างๆอทธิมีสมินกายเยในกายนี้ฉันไม่ได้บอกว่ากายโนนกายนี้แปลว่ากายของเรานี่แหละไม่ใช่กายอื่นคืออะไรเล่าักตัวอย่างเห็น จ้เกสาคือผมเนี่ยเต็มไปอย่างนี้ของไม่สะอาดโลมาคือขนนักขาคือเล็บนันตาคือฟันตะโจคือหนังเนี่ยมังสังคือเนื้อเนี่ยอันนี้เต็มไปอย่างนี้สิ่งเหล่านี้ละ่ะไอพิเจรณาเห็นอยง่เดี๋ยวเวลานี้อะ่ะเป็นยังไงสิ่งนี้เป็นของสะอาดหรือเป็นของไม่สะอาด นี่เราทั้งหลายมาเห็นอันนี้ท่านจึงไ้สอนมูลกรรมาฐานแล้วว่าพระอยู่ปาแล้วว่าพระกรรมาฐานสมมติว่าตามาภามานี้ว่าพระกรรมาฐานแท้จริงมันเป็นกรรมาฐานมันทั้งนั้นอุปชายะทานบวชเรียนมันประชาเป็นสามเณรแล้วก็สอนมูลกรรมาฐาน ทาอยู่ตามบ้านปัดเพราะว่าไม่เป็นพระกรรมฐา,านาญาติโยมผู้หญิงผู้ชายว่าเราไม่เป็นกรรมฐา,านเอเป็นแล้วไม่เป็นกระดูที่ท่านสอนในกรรมฐา,านเกษาคือผมนั่นะผมอยู่ที่ไหนล่ะดูที่อันนี้ละมูลกรรมฐา,านเป็นมูลหนึ่งสักทั้งหลายหลงในโลกนี้เว,วียนว่ายตายเกิดอยู่นี้มาหลงผมนี่แหละ น,นี่แหละที่จนาที่ขมของเรามันเป็นของสวยหรือเป็นของงามหรือเป็นของสะอาดหรือเป็นของน่าเกลียดให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นได้เห็นว่ามันสวยแล้ว้าผมของเราหลุดใส่ข้าวหรือใส่อาหารเราก็รับทานไม่ได้เมื่อรับทานไม่ได้มันเป็นยังไงแล้วรวมแล้วก็เป็นของเกลียด นะดูที่นะโลมาคือขอนตามสรารพางหนนะ้ากายของเราดูที่มีอธิเจรณาเน่นักขาคือเล็บดูที่เล็บอยู่ปลายมือปลายเท้าของเรานี่ทันดันตาคือฟันทันอยู่ในตาของเราซึ่งเ่านี้ลละตาจคือหนังหนังห่มอยู่เนี้ย แทนที่สุดรอบเอาหนังนี้ออกมูกลาแปลงไงหรือหนังคนในจานข้าเราจะรับได้ไหมเมื่อรับไม่ได้เราจะว่ามันสวยมันงามยังไงมันเป็นคนยังไงนี่จำแนกแกคอากอย่างนี้จึงเราพักควาเป็นผู้จำแนกแก่คำเมื่อเราพิจารณาน,านี้จิตของเรามาจะนิพิทาความเบอห์นาย ในรูปในเสียงกลิ่นรสทั้งหลายทั้งหมดนี่เราเห็นอย่างนี้ห้แค้นพิจารณานี้เ่าจึงเป็นรรมจึงผู้รู้ธรรมเห็นธรรม้าแล้วไม่จำแนกแกกแล้วมาเลยว่าถือว่าเราเป็นคนช่วยคนงามคนดีอ่าเลยหลงอยอะนี่เลย,เก,เ,กนะเ,กยเกิดสิทธิเกิดมันะเกิดกิเลสเกิดตัณหา เกิดลากะเกิดโลภะเกิดโทสะเกิดโมหะเกิดอวิชชาปัญหาบัคาันปกชาติขึ้นมาเมื่อเราพิจารณาเห็นไปอย่างีแล้วมันไม่มีทิฏฐิมันไม่มีมานะอาหารการมามังจะถือได้ยังไงแล้วหนังคนใครจะเอาแล้วเถื่อหนังเอาก็หมดไปไงหลอ,อกหน่อหลอกหนังมัหมดไปไงคนเรา น่าดูไหมนี่ละ่ะไอ้พากันพิเจนานี้ยังมาเห็นเป็นธรรมเมื่อเอาหนังเอาแล้วก็เอาเนื้อ,อดูเอาเนื้ออดูแล้วเอากระดูกก็ดูนะเอาไว้ทั้งหมดออกดูใส่น้อยใส่ใหญ่สับไตออกมาดูไปยงไงมันเป็นคนเป็นยังไงทำไมเราต้งไปหลงเออนี่ยะพิเจนา,นามเห็นนี่ละ่ะ มันจะละสักกายทิฏฐิเนี่ยมันจงละวิจิกสาความสงสัยจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มันเลยไม่มีสีลพักความลูกคำมันก็ไม่ลูกคำอ๋อจริงอย่างนี้เมื่อเห็นเป็นจังนี้แล้วจิตนั้นกวางพอจิตวางแล้วมันก็ถึงอรูปนะถึงอรูปภพ ดิ้มันกว็ว่างนี่เอิงรูปประกอบนี่ในคพบทั้งสามนี่ละจะได้นำมาสี่แจงให้พากันเข้าใจต่อไปนี่ละนั่งตั้งดูสมาธิของเราอธิบายฟังแล้วมันหลงอะไรถ้ามันหลงรูปก็ยอบรูปกวนี้หลงรูปเสียงกินรสนี่มันคล้องตรงไหนแก้ตรงนั้นเดินนี้ชั่วละ สมถาะากรรมาฐานนี่พัสนากรรมาฐานแมรู้จักกรรมที่ทำฐานาที่ตั้งเวลานี้เราตั้งฐานอะไรกรรมมันใดอย,ยูไปยึดอันใดอยู่นี่เราต้องแเ่นดูตรงนี้มันโลจิตของเราคล้องอะไรมันหลงอะไรเรารู้จักเมื่อเราจิตสงบ ได้แล้วมันเน่งแล้วมันก็รู้จักสี่ข้องมันรู้จักสีกข่ขาม่เมื่อรู้จักแล้วก็ตัดนี่มันจะได้เป็นวิปัชนาเกิดขึ้นวิปัชนาญาความรู้แจ้งเห็นจริงจะทำ